เรากำลังจะถึงย่านสถานีท่าม่วงนะครับ เป็นสถานีทางสะดวกแห่งใหม่ที่กำลังก่อสร้างนะครับ ซึ่งสถานีทางสะดวกแห่งนี้จะอยู่ระหว่าง ท่าเรือน้อยกับกาญจนบุรีนะครับ และจะเป็นจุดขนถ่ายสินค้าด้วยนะครับ ขนถ่ายสินค้าด้วยตู้คอนเทนเนอร์ครับ แล้วก็จะมี running room สำหรับผกรด้วยเนื่องจาก รถสินค้านะครับขบวน 725 726 จะมี ต้นทางไปทางที่นี่ด้วยเนี่ยครับหลักเกตสับเปลี่ยนนะครับ แสดงสัญลักษณ์สถานีมาติดตั้งแล้ว อีกไม่นานนะครับ ที่นี่ก็คงได้ใช้งานเป็นสถานีทางสะดวกแห่งใหม่นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้านะครับ แล้วก็ ลดระยะห่างตอนทางสะดวกระหว่างท่าเรือน้อยกับกาญจนบุรีที่ห่างกันค่อนข้างเยอะเลยครับห่างกัน 20 กว่ากิโลนะครับเกือบ 30 กิโลเลยเลยจำเป็นต้องมีสถานีนะครับ ซอยขึ้นมาเพิ่มอีก สังเกตนะครับผมจะใช้คำว่าสถานีทางสะดวก เนื่องจากตรงนี้จะไม่ได้รับที่หยุดรถนะครับ นี่ครับเป็นบ้านพักแล้วก็ running room ตัวอาคารสถานีแล้วเสร็จนะครับคงเหลือแต่งานระบบอะครับ แล้วก็ตัวชานชาลาด้วยก็จะเห็นนะครับริ้วคอนเทนเนอร์จอดอยู่ฮะ ที่อยู่รถแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ใกล้กับร้านแก้วนะครับร้านของฝากชื่อดังของเมืองกาญด้วย เวลาสถานีเปิดนะครับ ก็จะมีรถ โดยสารจอดด้วยก็สามารถนั่งรถโดยสารนะครับ โอ้แวะซื้อของฝากได้ฮะ อย่างจริงๆที่รถแห่งนี้ก็นะก็ไม่ได้ไกลจากตลาดท่าม่วงมากนะครับ